ายังคงมีความสามารถของเขาอยู่ ท่านก็รู้เรื่องนี้ดี เขาระบุความถูกต้องของอัญมณีได้ เขาเก่งคณิต พูดได้ว่าเขาเป็นอัจฉริยะเลย ท่านแม่รู้ไหมว่าเขาอ่านหนังสือทุกเล่มในห้องหนังสือ มีความทรงจำเกี่ยวกับภาพถ่าย คนที่มีความสามารถเช่นเขาเหมาะกับว่านเป่าใจยิ่งนักเจ้าค่ะ ถ้าเกิดว่าเราสามารถรักษาเขาได้ เขาจะเป็นประโยชน์ให้กับร้านเรานะเจ้าค่ะ
พูดเสร็จหรือยัง ข้าเริ่มรำคาญแล้ว ถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากข้าห้ามพาใครมาพบปอหนาน
ท่านแม่ ข้ารู้สึกว่าท่านไม่อยากให้ป๋อนานหาย ท่านอยากให้เขามีชีวิตเหมือนคนโง่เหรอ นางกล้าตบข้าเหรอ ตบข้าด้วยเรื่องแบบนี้ได้ยังไง ข้าหวังดีนะ นางไม่อยากให้ลูกชายของนางหายหรือยังไง
เยี่ยเยี่ยฮ่าฮ่าฮ่าตาต้าข้าชนะ ลูกชายของข้าดีขึ้น
คุณชายข้าไม่ได้เชื่อมั่นนะ
อีกครั้งเลยนี่แน่เอาเหรอนี่แน่มาดีมาเลยไม่กลัวหรอก มาเลย
ข้าเพิ่งบอกว่าเขาเป็นอัจฉริยะ และตอนนี้ยังทำตัวงี่เง่า
นี่แน่
ข้าประเมินเขาสูงเกินไป
เอาเหรอ พี่ยะฮ่าฮ่าฮ่าตาต้าลูกข้าดีขึ้นแล้วใช่ไหมเจ้าแพ้แล้ว เอาอีกรอบมา
ข้ารู้สึกว่าท่านไม่อยากให้ป๋อนานหาย ท่านอยากให้เขามีชีวิตเหมือนคนโง่หรือยังไง
โอ้ยวันนี้อยากกิน
มาทางนี้มาทางนี้มาดูทางนี้หน่อยจ้า
ส้มกันดีกว่า
เออนี่ตาต้าดูให้ละเอียดนะที่คุณนายบอกให้ซื้อน่ะเอาให้ครบอย่าให้
อยากไปดูทางโน้นน่ะ
ยาแผลผ่าตัดมีได้แล้วก็จีผู้ เราซื้อทุกอย่างครบแล้วอ่ะไม่ต้องห่วงนะข้าจัดการเอง ท่านปู่ ข้ายังมีของที่จะซื้ออยู่อ่ะ
อะไรนะ
มันคือชาติของข้ามันหายไปแล้วข้าก็ต้องเติมของ
ทำไมเจ้าต้องใช้ชาติด้วยเล่าทำไมเจ้าอยากจะวาดฝ้ากระยิ้มแก้มปลีเหมือนนักแสดงเหรอเจ้าดูเหมือนตัวตลกมากกว่านะ
อ๋อไม่มีใครทำได้หรอก สวัสดี
สวัสดีตาต้ามาแล้วเหรอนี่เป็นของใหม่นะนี่ลองดูสิ
ว้าวมันสวยมากเลย
นี่ก็ดีนะ
ข้าดูสิอ่ะแล้วตัวนั้นล่ะวู้ ว้าว
เออ นี่ไม่ใช่เราติงเหรอ
ท่านถัง
ช่างบังเอิญที่เจอท่านที่นี่
แล้วนี่ท่านจบแล้วเหรอ
อ๋อใช่ ข้าเพิ่งจะไล่พวกเขา
ท่านเป็นยังไงบ้าง
สบายดีเอว่าแต่เราติงหลานชายท่านเป็นอย่างไร
อ๋อ
เขาชื่อตาต้าใช่ไหม วันนั้นข้าไปเยี่ยมตระกูลเซินข้าเห็นเขาดึงแขนของโตโตขอให้นางเล่นกับเขา ดูเหมือนลูกสาวข้าสนิทสนมกับหลานชายของท่าน
ท่าน ชาตัวนี้แค่ตำลึงเดียวเองอะท่านมีเงินบ้างไหมอะเร็วเข้าเร็วเข้า
นางเรียกท่านปู่อย่างนั้นเหรอถ้างั้นนางก็
นี่คือท่านถังข้าต้องรีบไปแล้วไปก่อนนะเออนี่ตาตารีบไปกันเร็วเร็ว
เลขเข้ามา
นี่เรายังไม่จ่ายค่าเลยนะ
ไปค่า
หาก่อนได้นะจ๊ะ
รีบไปเร็ว
ทำอย่างนี้ได้ยังไงใช้ชาติของข้าเกือบจะหมดทั้งคืนมาแล้วใครจะซื้อต่อ
เฮ้ยเจ้าไม่ต้องห่วงไปนางเป็นหลานสาวคนเดียวของเหล่าติงเขาต้องชดใช้ให้เจ้าอย่างแน่นอน
ก็จริงของท่านนะข้าสงสารเหล่าติงจริงๆลูกชายเสียไปนานแล้วตอนนี้เขาก็เหลือหลานสาวเพียงคนเดียว นางมักจะใส่เครื่องสำอาง แต่งแต้มหน้าตา
เย่เอ๋อ
ที่รัก
ข้ามีคำถาม เจ้าเคยเจอหลานชายเหล่าติงบ้างไหม
เขาโชคไม่ดีเลยเขาไม่มีหลานชายน่ะมีหลานสาวแค่คนเดียวทั้งใหญ่ทั้งอ้วนชื่อตาต้าถ้านางคลานกับพื้นแล้วก็มันคงจะเหมือนแม่หมูเดินอยู่บนพื้นเลยล่ะ
แล้วคนบ้าที่ข้าเจอที่ตระกูลเซินเป็นใครกันเหรอ
คนบ้าเหรอตระกูลเซินมีแต่คนโกหกเพราะแบบนี้ไงโตโตถึงได้ถูกหลอก
ว่ายังไงนะ
คือ
ใครโกหก
เออ
โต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 โดนหลอกอีกแล้วอย่างนั้นเหรอฮะ
เออคือ
พูดหน่อยสิ ร้องทำไม บอกข้ามา บอกมา ร้องได้แล้วบอกข้าสิว่าใครหลอกโตโตฮะใครกันที่หลอกโตโต บอกข้ามาสิ ข้า
ที่รักเป็นอะไรเหรอนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
ท่านถังเกือบจะหายแล้วทำไมไออีกล่ะ
นี่ นี่เขาถามข้าเรื่องคนบ้าตระกูลเซินอยากรู้ว่าใครหลอกโตโต
เฮ้ยคุณนายถังเขาปรุงยาอยู่ช่วยไปดูให้หน่อยได้ไหม
เออเข้าไปดูให้นะ
เยอะอย่าไป
ท่านถังท่านถัง นั่งลงก่อนนะ
ตระกูลเซิน
แม่นมกลัวไปห้องครัวตรวจพ่อครัวหน่อยบอกเขาคอยดูไฟอย่านึ่งปลาเค็มนานเกินไปอีกข้าจะไปเดินเล่นเดี๋ยวกลับมา
นายหญิงโปรดระมัดระวัง
ท่านป้า
คุณชายหางเฉิงคุณชายหางเฉิงนี่
ท่านป้าแม่นมกลัวไม่เจอกันนาน ขอโทษที่ทำให้วุ่นวาย
คุณชายหางเฉิงท่านลงเอยแบบนี้ได้ยังไง
เออ พูดตามตรง ข้าออกจากโรงละครเมื่อปีที่แล้ว อยากจะใช้เงินเพื่อทำการค้าเล็กๆโชคร้าย ข้าถูกเพื่อนหลอกเอาเงินไปข้าโกรธและกังวลมาก จนป่วยหนักข้าใช้เงินเก็บจนหมดแล้ว